สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Mahajak Channel นะครับ แล้วก็ผมนะครับ แล้วก็ Digital Mixer ตัวใหม่ของ Soundcraft กันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ สวัสดีครับพี่นิรันดร์ครับ
สวัสดีครับน้องเทอร์โบ
อันนี้น่าจะเป็น Digital Mixer ของ Soundcraft ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่นิรันดร์
ตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ด digital console ของ Soundcraft นะครับ
ครับ
ใช้ชื่อรุ่นว่า Si Expression ครับผม ซึ่ง ดูจากหน้าตาแล้วรูปลักษณ์หรือขนาดแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Soundcraft ได้ออกแบบมาให้ คอนโซลเนี่ยมีขนาดที่ compact
ครับ
มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับที่จะใช้งานพวก portable live sound นะครับ งาน Fix Install หรือ Event ต่างๆก็แล้วแต่ที่มีพื้นที่จำกัดในการจัดวางตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับผม
ครับ แสดงว่าในรุ่นเนี่ยน่าจะมีหลายขนาดถูกไหมครับพี่นิรันดร์
ถูกต้อง รุ่น Si Expression เนี่ยก็ในครอบครัวเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่3รุ่น
ครับ
นะครับ ก็จะมีไล่ตั้งแต่รุ่นเล็กสุดเนี่ยก็จะชื่อว่า Si Expression 1 นะครับก็จะมีขนาด 16 Channel Fader กับ 16 ไมค์ pre พิเศษหน่อยรุ่น Si Expression 1 ก็จะมี rack mount มาให้
อยู่ด้านข้างนะครับ
แถมมาให้เลยสามารถที่จะไปติดตั้งใน rack ที่เป็นมาตรฐานขนาด 19 นิ้วได้
ครับ
นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นรุ่น Si Expression 2 นะครับรุ่นนี้ก็จะมี 24 Channel Fader กับ
ครับ
24 ไมค์ pre นะครับ แล้วก็รุ่น ที่สุดรุ่นนี้ก็จะเป็น Si Expression T นะครับก็ขนาดรุ่นนี้นะครับที่โชว์อยู่นี้ก็จะมีขนาด
ตัวนี้นี่เอง
32 Channel Fader กับ 32 ไมค์ pre นะครับผม
แสดงว่า จากที่ฟังพี่นิรันดร์พูดมาทั้งหมดก็คือความแตกต่างของแต่ละรุ่นเนี่ยอยู่แค่จำนวน Input ถูกไหมครับ
ถูกต้องเลย
ครับ
นะครับทั้ง3รุ่นที่พูดมาเนี่ยแตกต่างกันแค่จำนวน Input ที่สามารถรองรับการใช้งานได้
ครับ
อย่างรุ่น 1 ก็รองรับได้ 16 ไมค์
ครับ
รุ่น 2 ก็รองรับได้ 24 ไมค์และรุ่น 3 ก็รองรับได้ 32 ไมค์
แสดงว่าที่เหลือทั้งหมดในเครื่องเนี่ย ก็มีเหมือนกันหมด
มีเหมือนกันหมดถ้าไล่ตั้งแต่
ครับ
XLR output ก็จะมี
ครับ
16 XLR output เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี ภาค AES EBU สามารถรองรับ
ครับ
สัญญาณที่เป็นแบบดิจิตอล
ครับ
ได้ 1 AES in 1 AES out นะครับผม
หนึ่งคู่นะครับ
นะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี เป็น Line Stereo Input ให้ 4 ลายซึ่งเป็นมาตรฐานของทุกบอร์ดอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
พร้อมกับพอร์ต RJ45 เป็นพอร์ต Internet Control ตัวนี้เอาไว้สำหรับจะเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi Router
อ๋อ
เพื่อที่จะควบคุมหรือรีโมทผ่านแอปพลิเคชันบน iPad ได้
ครับ
นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว Option Slot Card ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ slot card ต่างๆที่ Soundcraft ทำมา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น การ์ด Dante
ครับ
ที่นิยมอยู่ในตอนนี้ก็สามารถรองรับได้นะครับหรือแม้แต่เป็นการ์ด Carbonate
ครับ
การ์ด AES EBU การ์ด BlueLink และการ์ด Madi ที่สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับ Stage Box ในการ
ครับ
expand in output ได้นะครับ
เรียกได้ว่ามีการใช้งานที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ Option Slot Card เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่ทำให้เราสามารถเพิ่มจำนวน Input Output แล้วก็ การทำงานได้กว้างขวางมากขึ้นถูกไหมครับพี่รัน
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็คือเป็นภายนอกนะครับที่เราได้เห็นมาก็คือภายนอกเนี่ยจะต่างกันในจำนวน Input ส่วนในภาค Output แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะมีความเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูในภาคดิจิตอลบ้างนะครับ เนื่องจากมิกเซอร์ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลแน่นอนแหละ มันจะต้องมีภาคของ DSP
ถูกต้อง
เข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมครับพี่รัน
แน่นอน
แสดงว่าตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าภายนอกเนี่ยต่างกันแค่จำนวน Input ของ fader เท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ด้วยความที่มันเป็น digital mixer ครับพี่รัน แสดงว่ามันจะต้องมีภาคของ DSP เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน
มีแน่นอนครับ
ครับ DSP ของ Si Expression นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้ Soundcraft ได้คิดมาให้แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่า
ครับ
ด้วยภาค ความสามารถหรือค่า capacity DSP ที่มีอยู่ในบอร์ด Digital Console ของ Si Expression เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ สามารถให้ผู้ใช้งานเนี่ย สามารถทำการ mix ได้ถึง 66 Input to Mix
อ๋อ
เลยทีเดียวนะครับ
พร้อมกันเลยหรือเปล่าครับพี่รัน
พร้อมกันเลยนะครับพร้อมด้วยภาค Dynamic Gate Dynamic Com หรือภาค Parametric EQ
ครับ
สำหรับทุก Channel Input และทุก Channel Output
อืม
สามารถทำงานด้วยกันพร้อมกันโดยไม่ทำให้ ประสิทธิภาพของคุณภาพเสียงลดหย่อนแต่อย่างใดนะครับ
คือไม่ต้องห่วงเลยถูกไหมครับว่าเราจะใช้
แล้วก็
DSP มากน้อยแค่ไหนในเครื่องนี้ คือเราใช้ได้เต็มที่เลย
ใช้ได้เต็มที่
ครับ
นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยภาค Output ของ บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะมีถึง
ครับ
35 บัส
ครับ
นะครับแล้วก็ มี กราฟิก EQ ขนาด 28 band
ครับ
ให้ใช้งานของทุก out เลยนะครับผม
ก็คือในทุกๆภาค Output นะครับ จะมีกราฟิก EQ ฝังซ่อนอยู่นะครับ
ถูกต้องใช่
ใช้งานได้พร้อมกันด้วย เหมือนเรามี rack มากมายนะครับ ฝังอยู่ในตัว Si Expression ทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนภายในนะครับของ Si Expression ทีนี้ผมจะลองมา ดูภายนอกกันบ้างนะครับ ว่ามิกเซอร์ตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สังเกตเห็นง่ายๆ ก็คือเหมือนมิกเซอร์อนาล็อกทั่วไป ก็มี fader มีปุ่มมากมาย แต่ละปุ่มหรือแต่ละ knob นี่ทำหน้าที่ยังไงบ้างครับพี่รัน
นั้นเรามาพูดเรื่องภาค Control Surface ของตัวคอนโซลตัวนี้กันก่อนนะครับผมภาค
ครับ
Control Surface ของบน Si Expression นะครับผม ก็อย่างที่เห็น fader นี้ก็จะมีขนาด 100มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของมิกเซอร์ที่ใช้งานทั่วๆไปกันอยู่แล้วนะครับมีปุ่มสำหรับ
ครับ ครับ
on off ของ Channel อิสระ Channel ใคร Channel มัน
Channel ครับพี่ ครับ
Channel นะครับผม
ครับ
ปุ่ม select นะครับ ไว้สำหรับ select channel ที่ต้องการปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ต่างๆในการทำงาน
ครับ ครับ
และสุดท้ายนี่คือปุ่มโซโล่
ผมรู้ครับ ผมรู้ตอนโซโล่กีตาร์ใช่ไหมครับ
ครับ
กดนี่ดังขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เทอร์โบเข้าใจผิดแล้วคงจะเล่นกีตาร์มากไป ปุ่มโซโล่นี้ก็เหมือนกับปุ่ม PFL
ครับ
นะครับหรือ เรียกเต็มๆว่า Pre-Fade Listening
ครับ
คือเป็นการฟังสัญญาณขาเข้าก่อน fader ว่าระดับสัญญาณเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยโอเคหรือยังนะครับ
ครับ
ปุ่มโซโล่ตัวนี้นะครับแล้วก็
ก็
จะมีปุ่ม gain
ครับ
ตัวนี้นะครับก็เป็น gain ของสัญญาณ Input แต่ละ Channel ปุ่ม High Pass Filter ตัวนี้ นะครับแล้วก็ปุ่ม pan ซ้ายขวาของแต่ละ Channel ซึ่ง เมื่อใดที่เรากด ปุ่มนะครับ knob ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่การทำงานอย่างเช่นผมกดปุ่ม gain ตัวนี้
ครับ
knob แต่ละ Channel ก็จะทำหน้าที่เป็นปุ่ม gain ของแต่ละ
เป็นเกณฑ์
Channel นะครับ
อืม
ถ้าผมกดปุ่ม High Pass Filter knob ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ เป็น High Pass Low Cut หรือว่า
Low cut ครับ
High Pass เหมือนกัน
อันเดียวกันนะครับ
ของแต่ละ Channel Input Fader แล้วก็ถ้ากด pan knob ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นการ pan ซ้ายขวาของแต่ละ Channel
อื ม
มันก็จะต่างกับบอร์ดดิจิตอลที่จะต้องมีปุ่มเยอะๆ
ครับ
แต่นี่มีปุ่มแค่ปุ่มเดียวแต่สามารถทำงานได้โดยการเลือกว่าจะกำหนดว่าหน้าที่การทำงานจะให้เป็นการทำงานแบบไหน
อ๋อ เนื่องจาก จุดประสงค์ของการใช้งานที่อยากจะให้มันมีความ compact ถูกไหมครับพี่รัน แล้วก็ลดขนาดของมิกเซอร์ลง เราเลยทำให้แต่ละปุ่มแล้วก็แต่ละ knob เนี่ยทำงานได้ในหลายฟังก์ชันถูกไหมครับอย่างเช่นใน
ถูกต้องครับผม
knob นี้ก็สามารถทำงานได้ 3 อย่างด้วยกัน
ใช่
ทีนี้เนี่ยมี knob ด้านบนอีกมากมายนะครับที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงที่เป็นสีสีนี่คืออะไรครับพี่รัน
ตรงนี้นะครับ อย่างพื้นที่บริเวณนี้จะเห็นว่ามีสีฟ้าสีเขียวสีแดงสีเหลือง
ครับ ครับ
ตรงนี้เราจะเรียกว่า Assign Channel Strip
ครับ
อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะทำการปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ของ Channel ใด Channel หนึ่ง อันดับแรกเราก็ต้อง select Channel ที่ต้องการปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ
ครับ
อย่างพี่ต้องการที่จะปรับแต่ง Channel ที่ 30 พี่ก็ select Channel 30 แสดงว่า assign Channel Strip ที่เห็นตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ประกอบไปด้วย บล็อกสีฟ้านี่ก็จะมี 48 โวลต์นะครับ Phase Invert Gain หรือ Trim แล้วก็ High Pass Filter ปุ่ม On Off High Pass Filter ตรงนี้
ครับ
นะครับ ก็จะทำหน้าที่ให้กับ Channel Fader ที่เราถูก select ตรงนี้นะครับทำนองเดียวกัน
ครับ
Dynamic ของ Gate และ Com ก็จะทำหน้าที่ ปรับค่าพารามิเตอร์ให้กับ Channel นี้ แล้วก็
ครับ
ภาค Parametric EQ ขนาด 4 band แล้วก็ภาค Delay Output
เรียกได้ว่าอยากจะปรับแต่ง Channel ไหนนะครับ เราก็กด select ที่ Channel นั้น แล้วก็การปรับแต่งทำได้ที่หน้าจอเขาเรียกว่าโซน ACS
โซน ACS Assign Channel Strip
ทั้งหมดเลย ครับ
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยเราได้เห็นปุ่มแล้วก็knob มากมายนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว ทางด้านนู้นนะครับ ทางด้านขวาของมิกเซอร์เนี่ยผมเห็นมีหน้าจอเล็กๆอยู่นี่ หน้าจอนั้นเอาไว้ทำหน้าที่อะไรครับพี่รัน
หน้าจอที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ
ครับ
Touch Screen Menu ครับแบบสัมผัส
อ๋อ ครับ
นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไอคอนเมนูต่างๆ มากมายตรงนี้นะครับก็จะเอาไว้ทำหน้าที่
ครับ
ตั้งชื่อโชว์
ครับ
ตั้งชื่อ Cue List
ครับ
หรือแม้แต่ตั้งชื่อ Channel Input หรือว่าเป็นการเซตค่ากำหนดของ Patching Input สัญญาณขาเข้าแต่ละสัญญาณรวมไปถึง
อืม
Output และต่างๆอีกมากมายก็สามารถทำบนหน้าจอ Display Menu ได้
อ๋อ
นะครับ
ก็คือการปรับแต่งทั้งหลายแหล่นะครับของมิกเซอร์ตัวนี้เนี่ยทำได้ที่หน้าจอ touch screen นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นสีด้วย อ๋อ มีสีสันสวยงามนะครับ
ใช่ครับผม
และด้วยขนาดที่เล็กนี่บ่งบอกถึงอะไรไหมครับพี่รัน
ขนาดที่เล็กนี่ก็ คือ ด้วยการออกแบบให้มี compact อย่างที่บอกแล้วนะครับหน้าจอเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มันใหญ่มโหฬารขนาดนั้น
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่าง feeling ที่การใช้งานเนี่ยมันจะเป็น feeling ที่เหมือนเราทำงานบนบอร์ดของอนาล็อก
ครับ
นะครับ อย่างสมมุติเรา ต้องการที่จะ boost cut parametric EQ
ครับ
มันก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราต้องการ cut ไปเท่าไหร่ boost มาเท่าไหร่นะครับ ค่าความแคบกว้างนะครับ ของการ boost cut แล้วก็ความถี่ที่เราต้องการจะ boost cut แม้แต่ภาคคอมเพรสเซอร์หรือภาค gate เนี่ย มันก็จะได้ feeling ของอนาล็อก
นี่ผมหมุนเล่นได้ไหมครับ
นะครับ หมุนเล่นได้ครับ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำหน้าจอ display ที่ใหญ่ เพื่อที่ให้จะเปลืองเนื้อที่ในการ ออกแบบของคอนโซลนะครับ
คือเราจำลองการใช้งานแบบอนาล็อกมาอยู่บนมิกเซอร์ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ก็ไม่ต้องการที่จะใช้หน้าจอทัชสกรีนซึ่งมีความเป็นดิจิตอลสูงนะครับคือเรียกได้ว่ามีการผสมผสานนั่นเอง
ใช่
สามารถปรับแต่งทุกอย่างได้บนหน้าจอ อย่างนี้ถ้าผมตอนนี้มันมีปุ่มมากมายนี่ผมปรับพร้อมกันได้หลาย ๆ ปุ่มไหมครับพี่นัน
เทอร์โบสามารถปรับพร้อมกันได้ขณะเดียวกัน โดยไม่ทำให้ DSP เนี่ย
อ๋อ
ลดน้อยถอยลง
แสดงว่าถ้าผมมีเพื่อน
นะครับ
10 คน ผมเรียกมาช่วยกันปรับคนละ knob ก็ได้ถูกไหมครับ
เอาได้เลยครับ
พร้อมกัน
เอาเต็มที่เลย
เนื่องจาก DSP ของเรานะครับที่ทำมารองรับการใช้งานได้หนักหน่วง แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการปรับแต่ง ในแต่ละ knob ที่พร้อมกันเลยนะครับ ก็ทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ
ครับ
ครับ จากที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเรามี Channel Input ทั้งหมด 32 Channel แล้วก็มี fader ทั้งหมดเพียงแค่ 32 เท่านั้นเอง นี่ยังไม่รวมถึงการใช้งาน fader ภาค Output เลยถูกไหมครับพี่รัน อย่างนี้แสดงว่าในแต่ละ fader เนี่ยทำหน้าที่ได้หลายหน้าที่ถูกไหมครับ
ต้องใช่ครับผม
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตอนนี้เนี่ย fader ที่เรากำลังปรับแต่งอยู่เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรครับพี่นิรันดร์
โอเคครับอันนี้ Soundcraft ก็คิดมาให้แล้วเหมือนกันนะครับคิดมาหมดแล้วทุกอย่างนะครับไม่ทันถามก็รู้อยู่แล้วนะครับก็คือว่าเทคโนโลยีนี้
คิดมาหมดแล้วนะครับ โอ้โห
Soundcraft จะใช้ชื่อว่า Fader Glow
ครับ
นะครับซึ่ง จะทำการแสดงผลของ ไฟเรืองแสงข้าง fader ว่าตอนนี้ขณะที่เราใช้งานหรือขณะที่เราทำการ mix อยู่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในสถานะของโหมดการทำงานแบบไหน
ครับ
นะครับ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ fader จะไม่มีสี นะครับเทอร์โบจะเห็นว่า
ครับ
fader ไม่มีสี
ครับ
แสดงว่าตอนนี้ เราอยู่ใน โหมดของสถานะการทำงานแบบ Input Fader
แสดงว่าถ้าไม่มีสีนี่เรากำลังควบคุมความดังของ Input อยู่
ถูกต้อง
ครับ
นะครับควบคุมความดังของ Input Fader นะครับ ถ้าผม กดมา RB จะเห็นว่า จะมีสีม่วงโผล่ขึ้นมานะครับสีม่วงตัวนี้นะครับก็จะแสดงโหมดการทำงานของ
ครับ
Stereo Input
อ่า
ที่บอกไปแล้ว ตอนต้นว่า
ครับ
มีสามารถรองรับ Stereo Input ได้2ชุด
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะเห็น แถบสีฟ้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น Stereo Return ของภาคเอฟเฟก
ครับ
นะครับเพราะว่าบอร์ดตัวนี้จะมีภาคเอฟเฟกอยู่4ตัวนะครับฝังอยู่ในนี้เลย
ฝังอยู่ในนั้น ครับ
แล้วก็มี fader ของภาค Return มาให้เลยซึ่งเป็นมาตรฐานตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วน สีเหลือง
ครับ
นะครับจะเห็นว่าข้างเทอร์โบตรงนั้นจะเป็นสีเหลือง
นี่นะครับสีเหลือง
ประมาณ10 fader อันนี้ก็จะแสดงโหมดการทำงานของ ภาค aux แบบ Pre Fade
ครับ
นะครับส่วนสีเขียวที่เห็นอยู่ก็จะเป็น
นี่นะครับ
แสดงโหมดการทำงานของภาค aux แบบ Post Fade นะครับผม
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าเป็นสีส้ม มีสีส้มอีก 4 fader ตรงนี้ก็จะแสดงทำงานของโหมด
ครับ
Matrix Output
ครับ
นั่นเอง มีอยู่ด้วยกัน 4 Matrix นะครับผม แล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าทุก Output ของคอนโซลตัวนี้
ครับ
มีกราฟิก EQ ฝังอยู่แล้ว
ครับ
นั่นถึงจะแสดงโหมดด้วยสีแดง
อ๋อสีแดงนี่ก็คือกราฟิก EQ นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับผม
จากที่เราเห็นได้ว่ามันมีสีหลายสีนะครับแสดงว่าในแต่ละ fader เนี่ยทำหน้าที่ได้หลายชนิดด้วยกันซ้อนกันอยู่น่าจะประมาณ4 layer ถูกไหมครับพี่รันมี layer A B C แล้วก็ D ในแต่ละ layer เนี่ยทำหน้าที่ยังไงครับ
อย่างที่เทอร์โบพูดเนี่ยเราก็จะเห็น layer อยู่ด้วยกัน4 layer นะครับไล่ตั้งแต่ layer A layer B layer C และ layer D
ครับ
อย่าง layer A ตอนนี้ก็จะแสดง การทำงานของ Channel My Input ตั้งแต่ Channel 1 ถึง Channel 30 นะครับแล้วก็จะไม่มีไฟ
ครับ
fader โชว์อยู่นะครับ
ซึ่งเป็น Input นั่นเอง
ซึ่งเป็น Input นั่นเองที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ
ครับ
ส่วน Layer B เนี่ยก็จะแสดง fader My Input ของ Channel ที่ 31 กับ 32 นะครับ
ตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะมีสีม่วงตรงนี้
ครับ
ก็แสดง fader ของ Stereo Input 2 ชุด พร้อมกับภาค Effect Return 4 ชุดนะครับ
ครับ
Layer C นี้ก็จะเป็นภาคMaster Out ของ bus ทั้ง 14 bus
ครับ
นะครับผม ส่วน Layer D ก็จะเป็นภาค Bus Out ของ Matrix 4 Matrix
ครับ
นะครับผม แต่จะเห็นว่าแต่ละ layer อย่าง Layer B เนี่ย นอกจาก Channel ที่ 31 32 เนี่ย มันจะมี Channel ที่ว่างๆอยู่ครับพวกนี้ถ้าไม่รวมพวก
ครับ
Stereo Input พวกนี้นี่จะยังไม่ถูก assign
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับstage box
ครับ
เพื่อที่จะ expand สัญญาณ input
ครับ
เข้ามาได้ในกรณีที่ input เราไม่เพียงพอนะครับ
ก็คือ fader ที่ว่างๆอยู่เนี่ย รอคุณเจ้าของไปซื้อ Stage Box มาเพิ่มนะครับแล้วก็มาเพิ่ม
ถูกต้อง ใช่
ใช้งานได้ต่อ
ใช้งานได้ต่อ
ถูกไหมครับ
ถูกต้อง เสียเงินเพิ่ม
เสียเงินเพิ่ม
ได้ไมค์เพิ่ม
แน่นอนและที่หน้า
ครับ
C ถูกไหมครับที่หน้า C เมื่อกี้ผมเห็นว่าก็ยังมีว่างอยู่
ก็มีว่างอยู่
เช่นเดียวกันเรารอคุณมาซื้อ
ถูกต้อง
Stage Box เพิ่มนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าตัวนี้ออกแบบมาให้รองรับถึงการ mix ถึง 66 Input to Mix เลยทีเดียวนะครับ
ครับ ก็วันนี้คงได้ความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ Soundcraft Si Expression ไปกันแล้วนะครับ ใน chapter ถัดๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงลึกถึงรายละเอียดการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆในตอนถัดๆไปครับ วันนี้ เราแล้วก็ Mahajak Channel ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ